เออ วนกึบ สวย ไล่แล้วครับ โอ้ย เมื่อกี้มาช้าๆ โอ้ ไอ้นี่กระเป๋ากู ไล่แล้วครับ ไล่แล้ว โอ้ จอดแล้วบ่ ไปลงไปเบิ้ง โอ้ สวัสดีครับ
ไม่ได้เจอตัวเป็นๆ กันวันนี้ โอ้ ของครับ
พอดีงานมันชนกันไง
ก็นั่นน่ะดิวันเนี้ย
เลยไม่ได้ไป
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เออ หล่อเลยครับ อือ หล่อจัด
เอาไฟเลี้ยวมันเปิดปกติเหรอ ไฟหรี่ก็ปกติ
เออ ไปแล้ว ไปแล้ว จอดแล้ว จอดแล้ว จอดแล้ว
ชุดนี้ 200,000
ฮะ อะไรนะ ไฟนะ
เนี่ย ที่แต่งเนี่ย
ที่ทำร้านสมชายไง ที่ไปทำร้านสมชายไง
อ๋อ
200,000 โอ้
หัวหน้านี่แสนหนึ่งเลย โอ้ถ้าตายรู้เลย
200,000นะพี่น้องมีคนไปทำนะไฟแบบนี้รถแห่
ที่ถ่ายก็ไอ้นั้นไง
โอ้
แก่น้อยไงเท่าแก่น้อยอ่ะ
อ่าได้
รถสีน้ำเงินอ่ะ ถ่ายรูปไปหน่อยเด้อมองเห็นไหม
หนึ่งสอง ไม่เห็นนะ
เดี๋ยว
มันไม่เห็นมันสะท้อนออกไปอ่ะ
ถ่ายเลย
เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะ
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับหนึ่งสอง
โอ้โห
เปิดแฟลชป่ะ
เฮ้ยถอยมาแล้วถอยมาแล้ว โอ้ย
นี่ครับมาดูอีกคันหนึ่งครับรถหล่อแห่งเมืองสุพรรณครับ พอตกทางแล้ว
เฮ้ย
ใช้ตกทาง
ไปตึงแล้วเอ้ย ตรง จอดตรงนั้นแหละ
ออกขวาก็ได้ครับออกขวาก็ได้ เนี่ยครับ
ไหนไปดูทะเลอีกคันหนึ่งมาจากสุพรรณบ่ โอ้ สวัสดีครับ โอ้ อือ โชว์ไฟหน่อย อือ โอ้รอครับพี่น้อง อันนี้จะเดินทางกลับหรือเปล่า โอ้ พี่จะกลับแล้วเหรอ โอ้ วันนี้มันปรับไฟได้ใช่ไหมไหน
ได้
อือโอ้
เลยครับ โอ้อีสานใต้น้ำเต็งด้วยนี่
<laughs> ไหน
นี่ไง
โอ้เล่นกันโทรศัพท์เลยเหรอ
โอ้
ใช่ไฟครับไฟเข้าโทรศัพท์เลย
อือโลครับ
เล่นไฟกับมือถือเลยครับ
เดี๋ยวมา
พอไหม พอไหม
ฮะ
อ๋อ
ถ้าไม่พอจะไปเอาอีก
นี่
โอ้ ยอดอ่ะ
ยอดเลย
เอาเราต้องเชื่อมไวไฟเชื่อมอะไรใช่ไหม
ถ้ามันปล่อยไฟมาแล้วเปิดไฟตัวนี้รับมันเป็นตัวปล่อยไฟมา
อ๋อเราเปิด Wi-Fi รับเหมือนกล่องไอ้พวกมิกพวกอะไร
ใช่ใช่ใช่ อ่าน่า
เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้
200,000นะครับ
<laughs> จุกเลย
แค่ระบบไปไม่ถึงผมหลายอย่าง หัวด้วยชุดหลังคาด้วย
อ๋อนี่คือ
กระจกด้วย
ชุดหลังคา
ใช่ใช่
หัวกี่ตัว6ตัว
หัว6ตัว
แต่
สี่ปาก
สี่ปาก
ก็ฝุ่นด้วย
บางฝุ่นด้วยที่ไปทำร้านสมชายอ่ะ
ถ้าเรากดสีเหลืองพวกนี้ไม่ได้เลย อ๋อ
มัน อะไรสีดำนี่สเต็ป มันเล่นหลายอย่างผมยังเล่นไม่เป็นมันมีหลายอย่าง
มันต้องมานั่งค้น
ใช่ใช่ต้องมานั่ง
ค้นเล่น ถือว่า ใส่หน้ารถแห่ ยืมใส่กันได้ไหม
<laughs>
ไม่ถ้าใส่หน้ารถแห่แล้วไปเล่นตามงาน
นี่เราก็กด auto ให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยให้มัน
ใช่
step ต่อไปเราไม่ต้องไป กด auto ไปแล้วแต่มันจะไปไหน
รอเลยครับ
มองเห็นแต่ไกลเลยครับ
ใช่
แต่ไกลยัง
มองเห็นแต่ไกลเลยเนาะ
มองพี่บอก
ยังไม่ได้เปิดไฟนะ
ใช่
ผมเห็นอยู่ผมมองกระจกเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะไม่รู้แหละซัดมองไว้ก่อนเลย
มันจะมีรถคันหนึ่งจากอยู่ข้างหน้า
มาถึงตอนกี่ทุ่ม เมื่อคืน
ตี 3มาเลย
แล้วเราไปลงไหน
ลงบ้านหานแหละลงในโรงฟางแหละ
เอามาเปลี่ยนที่
เห็นไหมเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาสุรินทร์อีก
บ้านไหน
ที่ขอไม่รู้เขาไม่รู้
พรุ่งนี้ผมนู่นวังน้ำเขียว
เหรอ
ไปโคราชของงานเลยเช้าบ่าย พรุ่งนี้
อันนี้ไม่ได้ใครช่างเอวอ่ะ
ใช่ งานของสีอุ้มไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านี่ วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันผม
เดือนธันวาเปล่า
ที่ไหนครับ
ของเสียอุ้ม อุ้มกะลีอ่ะ
อ๋อ3 ธันวาเรื่องไงนี่แหละเห็นลงท้ายบอกอยู่ว่าจะให้ไปด้วย ใช่ไหมเขาไปในนามร้านเหรอ3 หรือ 5นี่แหละ ประมาณ5ไม่3ก็5นี่แหละ
5ผมก็ติดงาน ผมจะไปงานสุพรรณก็ไม่ได้ไปก็ติดงาน อยากไปเห็นรถเจดีย์เขาทำใหม่นะ ไปตอนงานบวชเขายังไม่ได้ทำอะไรมา เครื่องเสียงไม่ใส่เลย
ยังไม่มีหมดตังค์แล้ว
ตังค์ยังมีแต่น้อย อันนี้เครื่องอะไรเนี่ยเขามาเร็วไหม
ธรรมดาสาย
175
แต่โมดังดีกว่าผมอีก มันมา36เลย36ยังยอมเลย เดี๋ยว
พิซซ่าจะหมดไปเท่าไหร่พิซซ่า
เฉพาะหน้าแสนหน้าเสา
อ๋ออันนี้แปลงหน้าวะนี่
เนี่ยหน้าลงมาหาอย่างนั้นเลย
โอ้ ถ้าคุณใจไม่รักนะครับ ห้าม ผมห้ามเลยนะครับ
อ๋อห้ามเลยใช่ไหม
อันนี้ใจมันรัก
ใจมันรักเลยใช่ไหม
เฉพาะแต่งรถอะดาวรถ360เดิมๆไอ้หัวคันซีได้อะ
เออ
สบายเลยอะ
ใช่ใช่
เนี่ยเฉพาะแต่งอะ
300,000
กระบะด้วย 75
เออ
ดูบางคน
เออ
รถแห่ใส่ดิไอ้คนเดินข้างรถแห่ดิตกหมดเลยเนี่ย
ก็สวยอ่ะ
แล้วเปลี่ยนเพราะมันโดนฝนไม่ไหว
ไปนะครับ200,000ครับ
อ้าว
ไม่เห็น
อะไร
เห็นสูตรเขา
อ้าวได้เสียมีที่บ้านอยู่อันหนึ่ง
อะไร
เห็นสูตรเขาอีกแล้ว
นี่
อ๋อ โค้งเหรอ
โอ้โห เสร็จ เดินแล้ว คุณพ่อ เดี๋ยวกลับไปบ้านเย็นนี้แหละจัดเลย
ขอให้มาโค้งเนี่ย
เออนี่ ทำเย็นนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าของเรามันทำได้ ไอ้โหลดตัวนั้นมันทำได้ไหม
บล็อกเลย โอ้นี่ครับ
อยากได้แค่ สองชั้นพอ
ครับ รถแห่
อยู่ระยองมันขาย300
สุดครับ
รวมละ ข้างในของด้วยป่ะ
ใช่ทั้งหมดเลยมาถึงมาเสร็จปะ
อ๋อเออเห็นผมก็เห็นขาย
เออที่มันอยู่ใน TikTok อะที่ผู้หญิงนั่นน่ะ
เออผู้หญิง
เออ
ผมก็ติดตามอยู่
ผมติดตามมันอยู่แต่ว่ามันเป็นโหลดอย่างนี้ไหม
อย่างนี้แหละ
ถ้าอย่างนี้ผมจะสั่ง
เปลี่ยนไส้ในอย่างนี้แหละ
ใช่ ผมโทรไปถามแล้ว
แล้วมันทำไฟตับปะเน่ด้วย
ใช่
ที่ผม
ใช่เนี่ยผมจะสั่งแต่เวลาเราเปิดดีอ่ะเปิดปกตินะ
ได้ เออ
เปิดดีเลี้ยวนะเปิดปกติเห็นมันเปิดแล้ว
ใช่ใช่
เนี่ยจะสั่ง โลกชุดนี้ โลกชุดนี้ออกไป เราติดตามชมต่อไปป่ะ
นี่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ไปครับพี่